คุณสาระ ล่ำซำครับ กรรมการผู้จัดการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน
ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เห็นภาพของสถาบันการเงินโดยเฉพาะธนาคารเนี่ยเป็นผู้ที่ได้รับมาตลอดนะครับก็เป็นครั้งแรกนะฮะแล้วก็สำหรับผมก็ถือว่าเป็นครั้งแรกสำหรับผมนะครับ ผมก็รู้สึกดีใจนะครับแต่ก็อยากจะบอกจริงๆว่าในการที่ได้มาตรงนี้เนี่ยนะครับผมก็ ต้องขอขอบคุณหลายๆหน่วยงานนะครับจริงๆแล้วก็ต้องมองว่าในเรื่องของการตอบรับของคนไทยกับการประกันเนี่ยก็แสดงให้เห็นว่าเห็นภาพของการประโยชน์ ของคุณค่าของประกันมากขึ้นนะครับแต่รางวัลนี้เนี่ยต้องเรียนว่าถึงแม้จะเป็นเรื่องของตัวบุคคลเนี่ยแต่จริงๆแล้วเป็นขององค์กรในความเป็นจริงเพราะว่าลำพังแค่ตัวคนเดียวเนี่ยไม่มีทางเป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยผมก็ต้องบอกว่าในการที่ได้รับเนี่ยต้องถือว่าเป็นเครดิตขององค์กรแล้วก็ของในหลายๆหน่วยงานที่ผมได้มีโอกาสเข้าไปร่วมด้วยนะครับทำให้ได้รับรางวัลนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับผมคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับก็คงคล้ายๆกับการทำธุรกิจในหลายๆด้านนะครับการที่มุ่งเน้นในการที่ทำให้บริษัทเองหรือองค์กรเองเนี่ยเจริญเติบโตได้แต่แน่นอนนะครับก็ต้องมีความสมดุลในเรื่องของหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเรื่องของตัวเป้าหมายการเติบโตนะครับเรื่องของความมั่นคงแข็งแกร่งเพราะว่าสถาบันการเงินเองเนี่ยนะครับมีเรื่องของความรับผิดชอบให้กับผู้เอาประกันอย่างบริษัทประกันชีวิตเนี่ยในเรื่องของระยะยาวด้วยนะครับ อีกมุมหนึ่งก็คือว่าการที่ตอบโจทย์ให้กับสังคมวันนี้เนี่ยนะครับอย่างกรณีอย่างเมืองไทยประกันชีวิตเองก็ถือว่าเป็นบริษัทของคนไทยนะครับก็มีหน้าที่ในการที่จะตอบรับให้กับการช่วยเหลือพัฒนาสังคมในหลายๆมุมในหลายๆด้านนี่นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมต้องเรียนนะครับว่าความสมดุลอีกด้านหนึ่งคือเรื่องของตัวจรรยาบรรณนะครับที่จะต้องมีศีลธรรมและจรรยาบรรณต่างๆด้วยครับ